คุณตูมตามหลวงพ่อทองตอนนี้กำลังแรงครับนักสร้างแห่กันไปขออนุญาตเยอะครับ นะหลวงพ่อทองฮะ นะหลวงพ่อทองเนี่ยจริงๆนะครับนะหลายคนเนี่ยหลายคนก็บอกว่านะบอกว่านะที่ท่านแรงเนี่ยเกิดจากนะเกิดจากนักสร้างคนนู้นนะเกิดจากสื่อคนนี้นะเกิดจากอะไรคนนั้นแต่จริงๆผมบอกนะครับว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมีส่วนนะมันมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ ในระดับความดังของท่านเนี่ยนะครับผมบอกอย่างนี้นะว่าหลวงปู่ทองเนี่ย หลวงพ่อทองหรือหลวงปู่ทองในปัจจุบันที่เขาเรียกกันจะเรียกหลวงพ่อก็ได้เรียกหลวงปู่ก็ได้นะแล้วแต่ใครจะเรียกแต่หลวงพ่อทองเนี่ยนะครับ ท่านไม่ได้ ไม่ได้ดังขึ้นมาในลักษณะที่ ที่ เป็นการปั้นหรือนะเป็นการที่นะทำกระแสข่าวแล้วดังขึ้นมานะครับนะหลวงพ่อทองท่านดังมานานแล้วครับ ท่านดังมานานแล้วนะตั้งแต่อยู่ชัยภูมิแล้วนะแล้วคนก็รู้ว่าท่านเป็นสายของหลวงพ่อคูณ แล้วท่านรู้ไหมว่าปีนี้เนี่ยหลวงพ่อทองอายุเจ็ดสิบสองปี เมื่อตอนที่หลวงพ่อคูณเจ็ดสิบสองปีหลวงพ่อคูณดังเปี้ยงป้างเลยนะ ดังเปี้ยงป้างเลยนะตอนหลวงพ่อคูณอายุเจ็ดสิบสองเนี่ย ปีนี้หลวงพ่อทองเจ็ดสิบสองนะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทองอายุเจ็ดสิบสองปี หลวงพ่อทองสุทธสีโรศิษย์เอกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ท่านเป็นชาวบ้านโนนสูงตำบลวังหินอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ก่อนหน้านั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทเขายายหอมอยู่ที่ นะอยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิก่อนที่จะย้ายกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านไร่ในปัจจุบัน นะผมบอกอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าใครติดตามรายการผมมาตลอดท่านจะรู้ว่าผมบอกว่าองค์ไหนเป็นเกจิกระแสบ้างแล้วองค์ไหนจะมาหนึ่งในนั้นที่ผมพูดถึงก็คือหลวงพ่อทององค์เนี้ย ตอนนั้นหลายคนยังไม่เชื่อผมไม่รู้ว่าแฟนรายการผมเนี่ยที่ติดตามมาก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณเชื่อหรือยัง แต่ว่ามีหลายคนนะไม่เชื่อ นะไม่เชื่อนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยก็ผมบอกนะครับผมก็ไล่เลียงให้ฟังนะฮะ นะผมไล่เลียงให้ฟังนะครับ ผมบอกว่า นะบอกว่าหลวงพ่อพัด นะแล้วก็หลวงพ่อรวยมาตาพุทธนะหลวงปู่บุญมานะในจำนวนนั้นก็ต้องมองนะครับหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่เพราะเส้นทางของหลวงพ่อทองเนี่ยบอกว่าถ้าพูดถึงสตอรี่เรื่องราวมาดีมาก แล้วท่านพร้อมหมด นะเกจิที่พร้อมแบบหลวงพ่อทองเนี่ยผมว่าชั่วโมงนี้หายาก หนึ่งนักสร้างสบายใจได้ อายุท่านได้พอดี ไม่หนุ่มเกินไปไม่แก่เกินไป นะอายุท่านได้พอดี นะแล้วนอกจากอายุท่านได้พอดีเนี่ย ท่านยังมีเรื่องราวที่ผูก ไปกับอดีตเกจิระดับแนวหน้าของเมืองไทยอันดับหนึ่งหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แล้วก็กลับมาอยู่ที่วัดบ้านไร่ แล้วก็เคยจารอักขระ ในเหรียญของหลวงพ่อคูณท่านดูเส้นทางต่างๆท่านจะเห็นว่าหลวงพ่อทองเนี่ยพร้อมมากเลย แล้วคนในปัจจุบันเนี่ยยึดติดกับชื่อเป็นหลัก แล้วท่านจะเห็นว่า รวย นะ ดูกระแส รวยหลวงพ่อรวย แล้วทองจะไปไหนล่ะครับ แล้วทองจะไปไหนท่านก็ดูเอาเองแล้วกัน นะผมถึงบอกว่านะหลวงพ่อทองน่าจับตามอง ผมพูดมาตั้งแต่ยังนะไปขออนุญาตจัดสร้างกันไม่เยอะ นักสร้างบางคนไม่กล้า นะไม่กล้าจะไปหาแต่ไปหาตอนนี้นะผมบอกว่านะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ายาวเลย ผมเคยพูดให้กับนะให้กับ อาจารย์หลายองค์ฟังนะก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย นะผมเคยไปพูดให้อาจารย์นี่อาจารย์บางองค์เพิ่งไปขอแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมพูดไว้แล้วนะครับนะผมบอกว่าหลวงพ่อทองเนี่ยหน้าหน้าขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลมากเพราะว่ามีโอกาส แต่ตอนนั้นเนี่ยนะหลายคนก็ยังบอกว่ายังไงก็สู้หลวงพ่อพัดไม่ได้ ยังไงก็ต้องหลวงพ่อพัด นะครับนั้นก็มองกันอย่างนั้นนะแล้วผมบอกว่า นะท่านเห็นไหมว่าหลวงพ่อทองเนี่ยมีความพร้อมแล้วมีโอกาส นะมีโอกาสนะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะฮะ นะแต่หลายคนบอกว่า นะที่ท่านดังมาเพราะว่ามี นะมีเซียนพระเข้าไปขออนุญาตจัดสร้างแล้วท่านก็ดัง นะผมบอกว่านะ ความพร้อมของท่านนะมีเยอะ นะความพร้อมของท่านมีเยอะนะไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งไปทำวัตถุมงคลของท่านแล้วจะดังนะครับ นะแล้วจะดังนะนั้นเนี่ย องค์ประกอบเยอะครับ องค์ประกอบเยอะ นะแต่ว่าผมบอกแล้วเกจิเนี่ยถ้าองค์ไหนบารมีเปิดนะครับนะบารมีเปิดเปิดแน่นอนฮะ เปิดแน่นอนอย่างหลวงพ่อทองนี่ก็บารมีเปิดแล้วนะครับ บารมีเปิดแล้วอายุของท่านเนี่ย นะถ้าไปย้อนดูนะครับตอนที่หลวงพ่อคูณดังมากๆอายุเจ็ดสิบสองปีครับ ตอนนั้นพลุแตกเลยนะหลวงพ่อคูณฮะ แล้วนี่เป็นสายของหลวงพ่อคูณอายุเจ็ดสิบสองปีฮะ สายหลวงพ่อคูณนะครับเป็นคนจารอักขระ แล้วก็อธิบายอักขระได้ดี นะเป็นเกจิที่นะคนชอบให้ท่านจารอักขระแล้วท่านอธิบายการจารได้นะอธิบายเรื่องอักขระเลขยันได้ อันนี้พร้อมไหมครับ นะพร้อมไหมครับนะ ผมบอกว่านี่น่าจับตามองนะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาผมบอกอย่างนี้นะครับว่า โอกาสนะครับนะโอกาสที่ เกจิองค์ไหนจะมาขึ้นที่วัดบ้านไร่เนี่ยผมบอกขึ้นยากฮะ ขึ้นยากนะครับเพราะว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านทำไว้ดีมากเลย หลวงพ่อคูณเนี่ยทำไว้ดีมากนั้นใครที่จะมาขึ้นนะจะมาเป็นเกจินะผมบอกว่ายากนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แต่มี นะแต่มีแล้วท่านก็เห็นแล้วว่ามีใช่ไหมครับนะมีแต่ว่าการที่จะนะไป ถึงบารมีของหลวงพ่อคูณยังไงก็ยังยากอยู่ฮะ แต่ว่ามีฮะเพราะหลวงพ่อคูณท่านทำไว้เนี่ยถ้าบอกว่า ถ้าบอกว่าเต็มร้อยนะหลวงพ่อคูณทำไว้นี่ทะลุร้อยแล้วครับ เขาเรียกว่าทะลุประหลอดนะฮะ ทะลุประหลอดนั้นถ้าย้อนกลับไปท่านท่านไปดูนะ ผมอยู่วงการพระมานานเนี่ยพระใหม่เนี่ยนะครับพระใหม่เนี่ยสร้างแล้วเม็ดเงินมากที่สุด สามารถจะเอาเงินไปสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนได้ นะทำวัตถุมงคลออกมาแล้วทะลุ นะทะลุหลักหลายล้าน มีอยู่องค์เดียวฮะ ในในตอนนั้นฮะคือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านรู้ไหม นะเงินนะเคยแตะร้อยล้าน นะการเปิดจองวัตถุมงคลสร้างวัตถุมงคลเกจิอื่นทำไม่ได้ครับ เกจิอื่นทำไม่ได้ครับนี่ผมจะบอกให้นะ มีหลวงพ่อคูณเนี่ยทำได้ เป็นเรื่องที่แปลก นะครับแต่ว่าหลวงพ่อคูณตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ในยุคของ ท่านดังเนี่ยผมบอกว่าท่านดังแบบไม่ต้องเอื้อ เอื้อสื่อแบบนี้นะฮะแต่ท่านดังด้วยการใช้วันเวลานะครับหลวงพ่อคูณอ่ะ ฝ่ายท่านจะดังขึ้นมาเนี่ยทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยแล้วใช้วันเวลาในการที่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเกจิที่จะดังเนี่ยนะครับนะสื่อออนไลน์เนี่ยช่วยได้เยอะ นะช่วยได้เยอะในการกระจายข่าวและรวดเร็วแต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ย หลวงพ่อคูณท่านขึ้นมาจากตัวท่านเองเลยฮะ ใช้วันเวลาในการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ขึ้นมานะแต่ปัจจุบันเนี่ยการเวลาที่พิสูจน์ตัวเองเนี่ยมันน้อยฮะเกจิที่ขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละองค์ขึ้นมาใช้เวลาไม่มากฮะ เพราะว่ามาอยู่ในยุคของออนไลน์แล้ว ยุคออนไลน์เนี่ยนะมันมันโพสต์ลงไปทีเดียวมันไปทั่วเลย มันไม่ใช่ทั่วประเทศนะฮะ มันไปทั่วโลกครับนะโพสต์ปุ๊บมันไปทั่วโลกเลยฮะสมัยเมื่อก่อนมันยังอยู่แค่นะหนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์นะฝ่ายจะไปหนังสือพระฝ่ายจะไปหลวงพ่อคูณเกิดมาอย่างนั้นนะฮะ เกิดมาจากสื่อหนังสือพิมพ์สื่อหนังสือพระเล็กๆที่บอกกล่าวกันในกลุ่มแคบๆฝ่ายจะรู้จักกันทั่วประเทศถึงเมืองนอกนะฮะ ขนาดชาวต่างประเทศเนี่ยบอกรู้จักหลวงพ่อคูณรู้จัก เกจิที่นั่งยองๆใช่ไหมเขาจำเอกลักษณ์หลวงพ่อคูณได้ว่านั่งยองๆท่านเห็นไหมฮะ นี่คือนี่คือหลวงพ่อคูณนะฮะ นั้นเนี่ยใครจะมาแบบหลวงพ่อคูณเนี่ยผมบอกว่ายาก แต่ถ้าจะขึ้นมาแล้วมีโอกาสในปัจจุบันผมว่าหลวงพ่อทองเนี่ยนะมาได้ แต่บอกว่าถึงหลวงพ่อคูณไหมผมว่ายาก ใครจะทำแบบหลวงพ่อคูณเนี่ยยากครับ ยากแต่ว่า ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์นะถ้าหลวงพ่อนะหลวงพ่อคูณทำไว้เกินร้อยเนี่ยนะครับนะหลวงพ่อทองผมว่าแต่แปดสิบอ่ะ นะเจ็ดสิบแปดสิบนั่นแหละหลวงพ่อทองอ่ะเพราะหลวงพ่อทองก็ถ่ายทอดวิชาของหลวงพ่อคูณมาได้ดีอ่ะ ผมได้พูดคุยกับหลวงพ่อทองผมเห็นบุคลิกลักษณะของท่านความเมตตาของท่านผมบอกว่านี่ นะพระอย่างนี้นะเข้าถึงฮะ พระอย่างนี้เข้าถึงท่านเมตตาก็ผมบอกแล้วเนี่ยวันงานนะครับวันงานที่เขานะเสกวัตถุมงคลเขาเตรียมงานกันนะ มันมีลูกศิษย์มาสองคนเอามอเตอร์ไซค์มาให้ท่านเจิมฮะ ลูกศิษย์ไปถามข้างในหลวงพ่อจะเจิมไหมหลวงพ่อบอกเดี๋ยวออกไปฮะ คนตั้งเยอะแยะหลวงพ่อจะปฏิเสธก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้มีงานฮะแล้วเป็นงานใหญ่ด้วยก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมาแต่ท่านไม่ฮะท่านออกไปเจิมให้ นะเจิมให้แล้วก็ นะจานให้แล้วก็ให้พร นี่คือความเมตตาของท่านที่มีต่อลูกศิษย์ลูกหานะครับหลวงพ่อทองไม่ปฏิเสธฮะ นี่ผมบอกอันนี้เป็นลักษณะพิเศษนะฮะ แล้วก็ไม่มีใครมาปฏิเสธแทนท่านได้นะครับนะอย่างเกจิบางองค์เนี่ยนะถ้าเป็นแบบนี้นะโดนปฏิเสธไปแล้วนะ โดนไปแล้วครับแต่ เกจิไม่ได้ปฏิเสธเองนะครับ ลูกศิษย์ครับเพราะเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ใหญ่กว่าฮะนะลูกศิษย์หลายที่นี่ใหญ่กว่าเกจิฮะนะจะทำอะไรตัดสินใจเองเลยนะครับนะขนาดท่านนั่งอยู่ในกุฏินะมานะลูกศิษย์ก็บอกกลับไปก่อนท่านพักผ่อนอยู่นะท่านนั่งอยู่ในกุฏิ แต่ว่าถ้ามีคนที่รู้จักมาไปเคาะกุฏิท่านนะ นะไปเคาะกุฏิบอกว่าโอ้นี่นี่นี่นะมาแล้วไอ้นี่บางวัดเป็นอย่างนี้นะ บางวัดเป็นอย่างนี้แต่ว่าของหลวงพ่อทองไม่มีฮะนั้นไปเนี่ยก็ถึงท่านได้เลย นั้นผมบอกว่าอย่างนี้เข้าง่ายฮะ เข้าง่ายแล้วมีโอกาสนะอย่างหลวงพ่อทองนี่ฮะนะหลวงพ่อทองวันนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิงหาท่านเกิดเดือนเดียวกับผม ผมเกิดสิงหาแต่ผมเกิดยี่สิบแปดสิงหาท่านเกิดสามสิบเอ็ดสิงหานะเดือนเดียวกันนี่ฮะนะหลวงพ่อทอง นะ นะหลวงพ่อทอง อ่ะนะพูดถึงหลวงพ่อทองเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับแล้วพอดีว่าท่านถามเข้ามาด้วยนะท่านถามเข้ามาด้วยนะเราก็เลยพูดให้ฟังนะฮะนะพูดให้ฟัง